สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีดึกดึกครับอ่ากลางดึกกลางดึกน่าจะห้าทุ่มแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆนะที่เอ่อนอนไม่หลับนะครับ นอนดึกๆนะครับผม นะฮะ Jack Automax นะครับ ไม่หลับไม่นอนข้างบ้านสงสัยหรือยัง นะครับอ่ะแต่ความหล่อฮะความหล่อไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องรอครับผม นะครับ คืนนี้รอผ่าฝนตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุดนะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยฮะคุณลูกค้าจากดินแดงนะครับผม มาจัดชุดรอชุดรอนะครับพี่ๆนะท่านไหนที่ยังไม่ง่วงนอนนะครับเข้ามารับชมก่อน นะฮะเซตนี้เป็นสายยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับกับ ที อี สามเจ็ด SUV นะครับ SUV แล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นะฮะตรงรุ่นของรถตัวสูงนะครับ ตำนานสมัยก่อนเนี่ยฮะ ตอนที่ผมเริ่ม หัดแต่งรถใหม่ๆเนี่ยรถตัวสูงนะครับจะคู่กับล้อ เอส ยู วี นะครับแต่สมัยก่อนนั้นช่วงนั้นก็จะมีแต่งานสติกเกอร์นะครับ ผมก็จะรอกับงานสติกเกอร์นะครับแต่สมัยนี้มันพัฒนามันเปลี่ยนแปลงไปฮะ นะฮะมีงานหยอดแดงมารองรับ support กับความอยากความต้องการของพี่ๆนะนะครับ ขอบคุณพี่เลาะครับผมอ่าขอบคุณครับพี่เลาะบอกว่าผมหล่อครับหล่ออ่ะ นะฮะอ่ะ เอส ยู วี ครับ ที อี สามเจ็ด SUV นะครับ เซตนี้เป็น เก้า นิ้วทั้ง สี่ ล้อ ออฟเซ็ตศูนย์นะครับผม นะฮะสี่ล้อเท่ากันทั้ง สี่ ล้อเลยสลับยางได้นะครับ นี่ฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ คืนนี้คุณลูกค้าบอกว่าผมจะเดินทาง กลับต่างจังหวัดเลยขอรอหน่อยเอาไปให้แปลกหูแปลกตาอ่า คุณพี่คุณน้าที่บ้านได้ครับได้เลยจัดให้จัดให้ได้นะครับ งานหล่อไม่เป็นไร นอนดึกกันนิดหน่อยข้างบ้านสงสัยนิดนึงไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะฮะเสร็จเรียบร้อยฮะวีโก้พรีเรนเนอร์ตัวสูงนะครับสเต็ปยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับกับยาง สองหกห้า ทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นะฮะ ล้อ ที อี สามเจ็ด ก้าน ยกนะครับหรือว่าล้อทรง เอส ยู วี นะครับหรือก้านโค้งหรือแล้วแต่จะเรียกตามความสะดวกเลยนะครับผมอ่ะความล้นความล้นอ่ะ เอส ยู วี มาแน่นอนความล้นมันจะปริมปริมออกมาโชว์ความเก่านิดนึงนะครับประมาณนี้ นี่ล้นแบบเก๋าๆนะครับประมาณนี้ นะฮะถามว่าไม่มันก็ไม่เตะตานะอ่ะง่ายๆเมื่อก่อนผมอ่ะเป็นวีโก้ตัวสูงเหมือนกันใส่ เอส ยู วี เหมือนกันนะฮะเข้าด่านเหมือนกันนะครับเข้าด่านเหมือนกันแต่เข้าแบบสุภาพสุภาพน่ารักน่ารักนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม นะฮะอ่ะ เอส ยู วี ครับสำหรับรถตัวสูง นะครับนี่ ลำนี้เสร็จเรียบร้อย วีโก้ Prerunner นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใส่กับ วีโก้อย่างเดียวใส่กับอะไรก็หล่อครับผมนะจะเป็น Highlander นะครับ D-Max Highlander หรือว่า รถตัวสูงเป็น Mitsubishi Triton นะครับก็ใส่ได้นะฮะงาน เอส ยู วี สายหล่อตรงรุ่นของรถตัวสูงอยู่แล้วนะครับนี่อ่ะคุณลูกค้าเลือกอุปกรณ์นะครับเป็นสีน้ำเงินตัดตัดกันไปกับ งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับผมสวัสดีพี่ๆนะทั้งยี่สิบสองท่านที่ยังไม่ง่วงนอนนะฮะนะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ Facebook มีพื้นที่ให้แอดเพื่อนกันอยู่นะครับผมเข้ามาติดตามกันนะครับจะได้มี ได้เห็นแนวทางนะครับได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมบ่อยๆนะครับผม นะฮะขอบคุณมากเลยที่ให้ความเอ็นดูอุปการะกันนะ ยังเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ แจมแจมครับแจมแจมวันนี้ก็ ส่งพี่ๆนะเข้านอนกับ สเต็ปหล่อๆกับยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับ นี่พรุ่งนี้เป็นวันพักผ่อนหยุดยาวนะครับพี่ๆนะท่านไหนที่มีแผนเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับพรุ่งนี้อาจจะเจอปัญหาเรื่องรถติดรถเยอะนะครับยังไงก็ขับกันด้วยความใจเย็นความปลอดภัยนะครับผมแบ่งปันกันนะครับนี่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับผมขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้งานรอๆเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย แจ่มฮะอ่ะคอนเซปต์เดิมของผมก็คือพี่ๆนะท่านไหนนะที่สะดวกหลังเลิกงานนะครับ อ่าเลิกงานดึกๆเลิกงานค่ำๆออก โอ ที มานะครับอยากจะเก็บวันหยุดไว้ใช้งานเอ่อไว้ใช้พักผ่อนนะครับก็มาอย่างนี้แหละวันธรรมดานะครับเลิกงานมาได้เลยนะครับกับ Jack Automax นะฮะวันนี้ยางท่อยางล้อท่อโหลดนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกัน นะครับขอบคุณมากๆเลย วันนี้ส่งทุกท่านเข้านอนนะครับกับสเต็ปหล่อยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ